เราเป็นคนที่จะเข้าไปขุดเหมืองเหรอวะ เป็นใครดีวะ แซม อีธาน มาลิ <laughs> ริคาโด
ตัวอะไร
มีแซม มีอีธาน มาเรีย ริคาโด จะเป็นใครดีบิ
เอามาเลือกคนได้ด้วยเหรอ
ใช่ เราจะเป็นตัวละครไหน
เอาละกูเป็นริคาโดเลยแล้วกัน ASD
มึงเป็นริคาโด
1 2
งั้นกูเป็นแซม โอเค บิหวัดดี
เฮ้ยโอ้
ว่าไงริคาโด
E Q E Q
เพื่อน วันนี้เราต้องมาทำงานด้วยกันนั่นเพื่อนริคาโด
ต้องปีนได้ไหมอยากไปยัง
ดูไอ้สองคนนี้สิวะ
ไป
มันยืนหลับเหรอเพื่อน
ไม่ได้
ดูมันสิวะ ขึ้นมานี่ที่ริคาโด
ไปกดวิ่งได้โอ้
เราต้องลงไปในนี้แน่เลยว่ะเพื่อน มันเป็นลิฟต์อะ
ต้อง
ใช่ไหม
สำรวจข้างนอกกันไหม
ข้างนอกมันเข้าไปไม่ได้บิ มันออกไปไม่ได้ มันเป็น
ออกไม่ได้เหรอ
อะไรเนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อ
แมปก็กว้างเกินอย่างนั้นน่ะ
โอเคโอเค
ไปเถอะริคาโด เข้ามา
โอ้
หนึ่ง
โหมี stamina แล้วนะ
โชคดีริคาโด ฉันกับนาย เท่านั้น
Sorry I have to come in on such a short notice. Somebody's trying to clear this place up ASAP.
โอ้โอ้ค่อยๆลง
DEXLER
Just find whatever property you can find up and
Go Dog โอ้โห
watch your head.
เราจะลงไป 1,000 ฟีต ลึกลงไปใต้ดิน
เรียบร้อยตาย
อะไรเกิดขึ้น
เสียงดังเกิน
ลิฟต์พังเหรอ
เฮ้ย
ริคาโด ตอนนี้เราอยู่ 10,000 ฟีตใต้พื้นดิน เมื่อกี้ยัง 1,000 อยู่เลย
เรามีอะไรบ้างเลขหนึ่งโอ้
โทรศัพท์
เลขหนึ่งคือโทรศัพท์
ริคาโด นายกับฉันเท่านั้น
ไฟฉาย
นายกับฉันเท่านั้น ริคาโด
นี่เวลา ตี 2เฮ้ยนี่เป็นเวลาจริงเลยเหรอ
ตอนนี้ตี 2 ใช่เหรอบี้ เชียน่ากลัวแล้ว น่ากลัวแล้ว
เฮ้ยเวลาจริง
เฮ้ยเวลาจริง โอเค ริคาโด
โอ้โอ้
นายจะไปกับฉันหรือนายจะแยกกับฉัน
โอ้
ริคาโด
มีแบตมีแบตมีแบตระวังแบตหมด
โอเค ริคาโด ปิดก่อน ฉันกับนาย ริคาโด
หาย
กูอยู่นี่พี่
แซมไอแซม
ริคาโดมานี่
ไอแซมอ๋อ
กูเจอไฟฉายด้วย ริคาโด
เดี๋ยวกูจะปิดกูจะปิดนะ
ริคาโด เราเจอไฟฉาย
ไฟฉาย
อาจจะไม่หมดนะ
อ๋อเราเก็บไฟฉายได้
เอาไป2อันเลยแล้วกัน เผื่อมันมีหมด ไปกันเถอะ ริคาโด
มั่ง
เฮ้ย ริคาโด
ย่อง
นายกับฉัน ริคาโด
แสง
<laughs> มีแค่นายกับฉัน ริคาโด ไม่มีใครอยู่ใต้นี้แล้วนะ นั่นคือเสียงอะไรก็ไม่รู้ ริคาโด นายกับฉันริคาโด
โอ้นี่แล้วกัน
ไปเถอะ ฉันกับนาย ริคาโด ฉันกับนาย ริคาโด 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 นั่นเสียงอะไรอะ
แซมมันมีตัวอะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แซม นายแน่ใจว่านายจะไปข้างหน้านะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ เฮ้ย ริคาโด เหมือนเราไปเจอห้องอะไรสักอย่าง
แซม นายจะ300
ได้ยินฉันไหมริคาโดได้ยินฉันไหมโอเคนายยังอยู่ดี
<laughs>
แย่จังเลย แฉลงริคาโด ริคาโดริคาโดข้างหน้ามันมีอะไรเนี่ย มึงทิ้งของไงบิ ทิ้งของไงวะ
อ๋อกด Q กด Q
กด Q โอเค เก็บของโอเคฉันจะเอาแฉลงไปนะริคาโด แล้วเจอกัน
ใช้แท่งเรืองแสงไปแล้วนะเฮ้ยแท่งเรืองแสงมันใช้ได้ไม่จำกัดเหรอเฮ้ย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาริคาโด เราไปกันเถอะ นี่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 ฉันมีแฉลงริคาโด โอเค รอฉันก่อนริคาโด
เฮ้ย Predator
โอเคริคาโดให้เวลาไปกันแล้ว เราจะลงไปอีกริคาโด
อ๋อ
เชี่ย โอ้พระเจ้า อย่างแย่เลยวะ
ทำไมน้ำมันแข็ง
มาเร็ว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  นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย Predator
น้ำมันเหรอ
มัน
ริคาโด
มันทำอะไร
เราได้ยินเสียงนั้นมันหลายครั้งมากแล้วนะ
เก็บไปนะ เก็บไปปะ
เก็บไปแล้วใช่ปะ โอเค
ละเก็บไปละ
ตามมา ไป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  นี่คือ เฮ้ย
คือมันอยู่ใกล้ๆเลย
เราต้องใช้อะไรเนี่ย
ใช้มีด เอา
ริคาโดริคาโดริคาโดใช้กันนายริคาโด ใช้กันใช้กันนายเรื่องของมึงเลยมึงไม่ต้องกับกูแล้วพี่ พี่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  ไปไหนไปโน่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 นหลังมึง พี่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  โอ้ my god ริคาโด ริคาโดนายอยู่ไหมริคาโด
มึงทิ้งตะเกียงไอ้กล้องมึงทิ้งตะเกียงทำไม
ริคาโดริคาโด ริคาโด
มึงทิ้งตะเกียงเหรอ
มานี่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  มานี่
ไอ้กล้อง
อะไร
เกียงตะเกียง
เบ้ กูตาย
ไอ้กล้อง
กูตายริคาโด เหลือแค่มึงแล้วมึงไม่กับกูแล้วริคาโดมึงอยู่คนเดียว
มึงอยู่ไหนกล้อง
กูตายแล้วบี้ข้างล่างมึงอะ ริคาโดแค่นายริคาโด เชี่ย มันคือตัวอะไร
กล้อง
บีมันมาแล้ว มึงตายแน่มึงตายแน่ แค่นายริคาโดแค่นาย แค่นายริคาโด แค่นาย
ไอ้
แค่นาย
ไอ้ก็กูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นนะ เรา
ไอ้เอ
อาจต้องไปกับ้
ย
คนอื่นนะ
เวลาที่เรารอดโอเค เราทำเวลามา5 นาทีริคาโด ฉันกับนายวะ
แซม
นายอยู่ตั้ง6 นาทีริคาโด6 นาทีครึ่งเลย
ไอ้
ไม่ใช่ฉันกับนายนะริคาโด
ใช่แล้วเราจะไปคนอื่น
เสร็จเลย
<laughs> วิ่งมั่วเลยนะแซม <laughs> เราวิ่งมั่ว
กูโดนอะไรก็ไม่รู้สตันน่ะ เอาละ ตอนนี้เราครบสีนะ มาเรียกอีธานแล้วก็
Sorry you have to come in on such a short notice.
ฉันกับนายริคา โด เราต้องไปด้วยกัน
<laughs>
Somebody's telling you to clear this place up ASAP. Just bring whatever property you can find up, and watch your head.
ลงไป10,000 ฟีต
Any other accident.
เอาล่ะแซม ครั้งนี้เรา
โอ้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 รีบรีบรีบโอ้รีบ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 
เฮ้ยยัง
รีบระเบิดอะ
เอาล่ะแซมครั้งนี้เรามี
เอาละ ริคาโด
สหาย
ใช่เรามีมาเรียกับอีธาน
ร่วมรบ เออ
ฉันให้มาเรียนำเลยนะ ตามมาเรียไปดีกว่า ผู้หญิงเนี่ย ต้องเป็นผู้นำสิ <laughs> ริคาโดนายอยู่ไหนอ๋อโอเค อีธาน
อยู่นี่
แย่ว่ะ ไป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 
โอ้คุณผู้หญิงนำคุณผู้หญิงนำ
มาเรียนำ มาเรีย อย่าบอกว่านะ
นี่ 35แล้ว
มาเรียอย่าบอกนะ
เฮ้ย
ว่าเธอก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ มาเรียกับอีธาน
มันมาเราอาจจะแยกทางกันนะ
โอ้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 กลับมารีบไอ้ โอ้โธ เจอแท่งเรืองแสง เก็บไป
เอ๊ะ
ตามมา ให้แซมนำแล้วกัน
เดี๋ยว
อย่างแย่เลย
ไอ้กล้อง
อย่างแย่เลย
มันมากูเห็น
อู้อู้อู้กูเห็นกูเห็นไปเถอะไปเถอะทุกคนทุกคนเราต้องไป ทุกคนเราต้องไป ตามแซมมา
เพื่อนอีกคนนึงไปไหนอะ
ทำไมมันซ่าๆวะ ใช้กับนายใช่ไหมริคาโด
ไอ้กล้องทำไมมึงนำอะ ทำไมมึงนำอะ
ไม่รู้สิ โอเค ไปแล้วไป ริคาโดวิ่งริคาโด
รันบอย รันบอยรัน เรื่องนี้ นี้
แซมลาก่อน
นี้
ริคาโด เพียงแค่นาย แค่นายริคาโด แค่นายกับอีธาน ริคาโด นายกับอีธาน
เพื่อนรอกูด้วย
แค่นายกับอีธานเนี่ยเหลือแค่อีธานแล้ว อีธาน นายต้องรอดให้ได้ ฉันรู้ว่านายแข็งแกร่งอีธาน
มันเล่นยังไงวะดูเพื่อน
นายแค่ราดน้ำ กูจะโอ้ไอ้เหี้ยอีธานมึงแค่ราดน้ำทีหนึ่งเลือดมึงก็เต็มแล้ววะ
ไอ้
เช็ดเข้โอ้กูเลยอย่างชอบอีธาน
อีธานกดออกเลย
โอ้
อีธานกดออกเลย
นี่ไงก็เหลือกับฉันแค่นายไงริคาโดเหลือสองคนเนี่ย